ทีนี้จะเป็นหัวข้อในเรื่องเกี่ยวกับการนับจำนวนหรือว่าตัวเขา ตัวเขาเนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยในชุดข้อมูลของเราเขาก็จะมีตัวเวิร์กช็อปบอกมาว่าให้นับจำนวนเซลล์ที่สามารถ ไปถึงเป้าหมายได้อะทีนี้เราเนี่ยต้องการที่จะรู้ว่าเซลล์คนไหนที่ไปถึงเป้าก็คือเป้าคือ monthly goal ตัวนี้ไม่ใช่ตัวโบนัสเนาะเพราะว่าตัวโบนัสคือเป็นเงื่อนไขเพิ่มเติม เราอยากจะรู้ว่าใครบ้าง ไม่ใช่ใครบ้างสิต้องบอกว่าจำนวนเท่าไหร่ เซลล์จำนวนกี่คนที่ไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ดังนั้นเราก็ใช้สูตรเขาค่ะเขาคือการนับจำนวน และเพิ่มเข้ามาว่ามีเงื่อนไขโดยใช้เงื่อนไขที่ชื่อว่า ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยนับจำนวนที่เป็นอะไรดีคะ เป็น yes ทำไมถึงเป็น yes เพราะว่าในส่วนของ what goal met ตรงเนี้ยเราใช้เป็น keyword ว่า yes กับ no ถูกไหม ดังนั้นสูตรเนี่ยมันจะต้องมีkeyword ที่เป็นคำว่า yes กับ no เพราะว่าเราจะใช้สูตรที่ชื่อว่า COUNTIF คลิก COUNTIF ได้เลย ในสูตรเนี่ยเราจะเห็นว่า COUNTIF เนี่ยเขาจะมีตัว range range ก็คือพื้นที่ที่เราต้องการไปนับ ต้องการไปอยู่ว่าเฮ้ยจำนวนเท่าไหร่ ทีเนี้ย range ตรงเนี้ยก็คือจะเป็นตรงwhat goal met ก็คือใครบ้างที่ได้เป้าเนาะเราคลิกตรงเนี้ยค่ะเลือกเสร็จปุ๊บ อันที่สองจะเป็น criteria criteria ก็คือ keyword ที่เราจะใช้เป็นตัวอ้างอิงเนาะ keyword ที่ใช้เป็นตัวอ้างอิงคอมมาไปค่ะ แล้วก็ใช้ฟันหนูเนาะอ่ะผิดเอาใหม่ใช้ฟันหนูขึ้นมา และก็เลือกมาสักตัว ก็คือตัวคำว่า yes เขียนให้ถูกนะ ต้องเป็น keyword เดียวกัน แล้วก็ enter โอเค เราจะเห็นแล้วว่าเฮ้ย เราต้องการที่จะรู้ว่าเซลล์กี่คนที่ได้เป้า โดยมีkeyword ของตัวwhat goal met เนี่ย เป็นคำว่า yes เขาก็จะนับจำนวนมาให้เลย กี่คนสามคนที่ถึงเป้า นี่คือวิธีการใช้ COUNTIF เอาไว้ใช้นับจำนวน